สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กาชนะทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ หลายๆท่านที่เป็นแฟนผีในอีกา Channel น่าจะเห็นฟอร์มการเล่นของทีมรักตัวเองไปแล้ว เดี๋ยวเกมในช่วงต่อๆไปนะครับ เราก็จะได้เห็นสำหรับแมนยูในการทำศึกพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับหนึ่งในนั้นเจอกับเอเวอร์ตันด้วยนะครับ ซึ่งวันนั้นผมจะไปพากย์คู่นี้ด้วยเช่นกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานในการพากย์ฟุตบอลในครั้งนี้ของผมอ้นอีกาด้วยนะครับ เรื่องราวของแมนยูแน่นอนน่าสนใจครับ หลังจากที่ได้เห็นฟอร์มและ ผมรู้สึกว่ามันมี สาม สิ่งนะครับ ที่จะทำให้ แฟนผีนะครับคาดหวังสูงกว่าเดิมได้ ที่จะทำให้แฟนผีมีซีซั่นที่น่าตื่นเต้นกว่าเดิมกว่าซีซั่นที่แล้วฤดูกาลที่แล้วเป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวัง เป็นฤดูกาลที่ไม่ควรจะต้องไปจดจำใดๆทั้งสิ้น เป็นฤดูกาลแห่งความล้มเหลวครับ แต่ ซีซั่นใหม่มันมาพร้อมกับความหวังใหม่ และนี่คือ สาม จุดใหญ่ ที่แฟนผีคาดหวังได้ครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนกับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จันตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูจุดแรกครับ จุดแรกที่ผมเชื่อว่าจะทำให้แฟนผีเนี่ย มีความคาดหวังได้สูงกว่าเดิมครับ นั่นคือการเข้ามาของไบรอัน เอ็มเบโม ไบรอัน เอ็มเบโมนะครับนักเตะคนใหม่ของปีศาจแดงที่ย้ายมาจากทางเบรนท์ฟอร์ดครับสำหรับผมนะ อันนี้คือมุมมองส่วนตัวเลยนะครับ ส่วนตัวล้วนๆ ผมรู้สึกว่า นี่คือนักเตะที่แมนยู ได้มาและมันถูกต้อง มันตรงสเปคกับสิ่งที่แมนยูต้องการ และรวมไปถึงน่าจะ เข้ากับแนวทางการสร้างทีมของรูเบน อโมริมได้เป็นอย่างดี ใครก็ตามที่เคยดูในเวทีพรีเมียร์ลีกครับจะเห็นได้ว่าในทีมเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็จะมีดาวดังๆอยู่ สาม คน อีวานโชนี่ โยอันวิซ่า แล้วก็ไบรอัน เอ็มเบียโมนะครับ เอ็มเบียโมย้ายมาจากทรัวในปี สองพันสิบเก้า มาแบบ no name มาแบบที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับก็ไม่แปลกเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดนั้นเน้นไปที่การซื้อดิน ซื้อคน no name แล้วปั้นให้เป็นดาว ปั้นให้เป็น somebody อะไรแบบนี้ ซึ่งหนึ่งในนักเตะที่ผมเฝ้ามองมาโดยตลอดว่าจะพัฒนาฝีเท้าได้ดีขึ้นทุกๆปีหรือไม่ นั่นคือเอ็มเบียโมครับ ด้วยสไตล์การเล่นด้วยแนวทางด้วย character ฝีเท้าความสามารถของเอ็มเบียโมสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าผมชอบหมอนี้มากเลยนะครับ เป็นนักเตะที่เล่นเพื่อทีมอย่างแท้จริง เป็นนักเตะที่วิ่งพล่านตลอดทั้งเกม เป็นนักเตะที่ขยัน มีความมุ่งมั่น มีความพยายาม ก็แน่นอนครับ ในเส้นทางอาชีพของเขามันสั้นถูกต้องไหม เขาไม่ได้มีเป้าหมายหลักเป้าหมายเดียวในการที่จะอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดต่อไปตลอดทั้งชีวิต เขาก็ต้องถีบตัวเองให้สูงขึ้นกว่าเดิม เขาก็ต้องพัฒนาฝีเท้า เขาก็ต้องพยายามเค้นฟอร์ม งัดผลงานให้มันเตะตามบรรดาทีมใหญ่ ซึ่งผมเองก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่ทีมใหญ่ๆเนี่ยจะไปดึงตัวเขาออกจากเบรนท์ฟอร์ด เพราะว่าเขาเล่นดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆซีซั่น สองร้อยสี่สิบสอง เกมนะครับที่เอ็มเบียโมเล่นให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขายิงประตูแบบแต่หลักเนี่ยเกิน ห้าสิบ นะครับไปอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยแล้วก็แอสซิสต์เยอะครับแอสซิสต์เจ็ดสิบ ปีที่แล้วนี่คือเป็นปีที่เปรี้ยงมาก เป็นปีที่พิสูจน์ตัวเอ็มเบียโมเลยว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะระดับคุณภาพ เป็นระดับท็อปของเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับ ใครต่อใครที่เคยปรามาสในตัวเขาบอกว่าเดี๋ยวพออีวานโทนี่ไม่อยู่เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดก็ฟุบพวกเอ็มเบียโมกับโยอันวิซ่าก็จะเล่นกันไม่ออก ปรากฏว่าโอ้โหโชว์ฟอร์มได้ดีมากครับเอ็มเบียโมนี่คือทั้งยิงทั้งจ่าย แล้วเป็นนักเตะที่ใช้โอกาสไม่เปลืองด้วยนะครับ คือมีความคมอยู่ในตัว เท่านั้นไม่พอนะครับ เป็นนักเตะที่สามารถสร้างอันตรายในทุกพื้นที่ของสนาม ไม่ว่าจะเป็นเกมโต้กลับจังหวะ open play หรือแม้กระทั่งการดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่ง การดวลหนึ่งต่อหนึ่งเสร็จปุ๊บกระชากหนีแล้วยิงประตูเนี่ยนี่คือลูกเก่งที่เขาทำได้มาโดยตลอด ขออย่าให้ได้แบบมีพื้นที่ฮะบอกเลยว่าเอ็มเบียโมร้ายกาจมากนะครับ ด้วยคุณภาพในตัวของเอ็มเบียโมเนี่ยผมรู้สึกว่าทั้งรับกับรุกเนี่ยผลประโยชน์แมนยูจะได้ไปแบบเต็มๆ เพราะเขาคือหนึ่งนักเตะที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็เก่งกาจในเรื่องของการ pressing เขาขยัน press มาก ตอนอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดนี่คือเป็นแกนนำในการ press เลยนะครับ เราวิ่งสุดทุกจังหวะ และเป็นประเภทที่ว่ากัดไม่ปล่อย การออกตัวในการเล่นเกม pressing เนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยมักจะได้ประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นกองหน้าที่แย่งบอลได้เก่งมากๆ กดดันจนกองหลังฝั่งตรงข้ามทำบอลลั่นแล้วเขาก็แย่งบอลมาพอแย่งบอลมาปุ๊บ เปลี่ยนจากรับไปสู่รุกอย่างรวดเร็วจะไปเลี้ยงเองจะยิงเองเขาทำได้หมดเลยครับเท่านั้นไม่พอนะครับถ้าใครได้ดูฟอร์มเอ็มเบียโมตั้งแต่ตอนอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมันชัดเจนมากว่านี่คือกองหน้าที่เล่นกองหลังได้ด้วยนะครับ คือไม่ใช่แค่ว่าเขาจะ press จากแดนบนจากแดนที่สาม หรือว่าตรงกลางเขายังมาคอยช่วยซ้อนแบ็คขวาของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ หลายๆ ครั้งเราได้เห็นว่าเขาจะพยายามปิดเกมปิดช่องไฟปิดทางวิ่งของบรรดาฝั่งตรงข้ามช่วยงานแบ็คขวาได้แบบแทบจะตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้เองนะครับเอ็มเบียโมเนี่ยเหมาะมากกับการเป็นนักเตะของแมนยูไม่ใช่แค่ว่ามีใจให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมที่จะมานะครับแต่ด้วยคุณภาพคุณสมบัติ character ต่างๆฝีเท้าความสามารถต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟุตบอลเนี่ยผมมองว่าเอ็มเบียโมเหมาะเจาะเลยกับการเล่นให้กับทางแมนยูนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาแมนยูก็ไม่ได้เก่งเรื่องของการ pressing การเปลี่ยนจากรับไปสู่รุกก็ไม่ได้ทำอย่างรวดเร็วตามที่ตัวเองคิดเอาไว้เพราะว่านักเตะมันไม่ได้เหมาะกับแผนของรูเบน อโมริม สาม สี่ สอง หนึ่ง อะไรก็ว่ากันไปนะครับในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้เห็นว่า ตัวรุกของแมนยูเนี่ย จะวิ่งลงมาเล่นเกมรับเหมือนกับเอ็มเบียโมที่ทำให้แล้วกับทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับดังนั้นด้วยส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่าเอ็มเบียโมเหมาะกับในระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับแล้วก็เหมาะกับในสิ่งที่รูเบน อาริมเขาต้องการตั้งแต่ทีแรก นี่คือจุดแรกที่ผมเชื่อว่ามันจะทำให้แฟนผีคาดหวังอะไรได้มากกว่าเดิม ทีนี้เราไปดูประเด็นที่สองครับ การจับคู่กัน การยืนใกล้กันระหว่างมาริอุส กุนยากับบรูโน่ แฟร์นันส์ครับ โอ้โหผมบอกเลยนะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับแมนยูในซีซั่นต่อไปเลยนะครับเพราะว่าอะไร อย่างที่คนได้รู้กันว่าที่ผ่านมาบรูโน่ แฟร์นันส์เขาคือใครเขาคือ เดอะแบก เขาคือทุกสิ่งทุกอย่างของแมนยูเขาคือหัวใจเขาคือเสาหลักขาดเขาไปแทบจะขาดใจ และทุกๆครั้งก็จะได้เห็นว่าบรูโน่ แฟร์นันด์นั้นใส่เต็มที่เกินร้อยบางเกมหนึ่งร้อยยี่สิบ บางเกมหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแล้วผลงานของเขาก็ไม่ได้แทบจะตกหล่นเลยเขาทุ่มเทอย่างสุดชีวิตเขาเต็มที่ตามความสามารถของตัวเอง เขาใส่ทุกจังหวะ เขาต้องการอย่างเดียวคือการพาทีมแมนยูคว้าชัยชนะ ในแต่ละเกมเราจึงได้เห็นว่าบางเกมเนี่ยโอ้โหบรูโน่ แฟร์นันด์หัวเสียมากเพราะว่าอะไร คือมันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคิด เขาคิดอีกแบบหนึ่งแต่เพื่อนไปอีกแบบหนึ่งเขาจ่ายช่องนี้เพื่อนวิ่งไปอีกช่องหนึ่งคือเรียกได้ว่ารายล้อมรอบด้านในตัวเขาเนี่ยเซนส์บอลมันไม่ทันเขาไง ในหลายครั้งเราจึงเห็นได้ว่าบรูโน่ แฟร์นันด์มักจะหวงบอล จ่ายก็ไม่ยอมจ่ายไปเองนะครับเพราะว่าเขาคิดตัวเขาจะสามารถทำในสิ่งนั้นได้จะเสกสิ่งแบบนั้นได้ แต่ในเวลานี้ครับบรูโน่ แฟร์นันด์มีตัวช่วยนั่นคือมาริอุส คุนย่าครับการมาของคุนย่าจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่ถูกกำหนด เพียงแค่สองเท้าและหนึ่งมันสมองของบรูโน่ แฟร์นันด์อีกต่อไป คุนย่าจะเข้ามาช่วยบรูโน่ แฟร์นันด์ในเรื่องของการ create งานในเรื่องของการสร้างโอกาสในเรื่องของการเติมจินตนาการให้กับเกมรุกของแมนยู เราจะไม่มีทางเห็นอีกแล้วนะครับว่าบรูโน่ แฟร์นันด์จะทั้งยิงทั้งจ่ายทั้งปั้นเกมทั้งผ่านบอลวันไหนเข้าฝักก็ดีแต่วันไหนคือล่มก็คือล่มกันไปทั้งทีมจะไม่ได้เห็นแบบนี้เพราะคุนย่าเซนส์บอลเท่ากันกับทางบรูโน่ แฟร์นันด์ คุณภาพของเขาไม่มีใครเคลือบแคลงสงสัยครับเอาแค่ในช่วงต้นๆที่เขาได้ออกตัวกับทางแมนยู มันเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่านี่คือนักเตะในอุดมคติ ของรูเบน อโมริมที่เขาต้องการจริงๆ เข้ามาแล้วไม่ต้องอาศัยเวลาในการปรับตัวครับปรับตัวได้เร็วมากเข้ากับระบบของรูเบน อโมริมได้แบบเนียนตาสุดๆเลยเป็นการเล่นที่แบบคิดเร็วทำเร็วจ่ายบอลง่ายๆเปลี่ยนไปด้วยประสิทธิภาพเล่นบอลกับเพื่อนได้นะครับวิ่งอยู่ในช่องที่มันถูกต้องเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาด ลิงก์กับทางด้านบรูโน่ แฟร์นันด์ได้แบบเข้าขารู้อกรู้ใจเหมือนกับว่าเคยอยู่ด้วยกันมาประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับเท่านั้นไม่พอนะฮะ มานุส คุนย่ายังเป็น playmaker หมายเลขสิบที่ไม่ได้ขี้เกียจนะครับวิ่งเข้าหาบอลเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาขณะเดียวกันครับในเรื่องของการเล่นเกมรับ มานุส คุนย่ายังเป็นผู้เล่นที่เล่นเกมรับช่วยทีมด้วย ทั้งในเรื่องของการวิ่งที่เยอะมากทั้งในเรื่องของการ press ตลอดเวลาทั้งในเรื่องของการแย่งบอลทั้งในเรื่องของการถอยต่ำลงมาบริเวณกลางสนามและจะพยายามในการที่จะตัดจังหวะคู่แข่ง คือทำแบบนี้จนกระทั่งผมรู้สึกว่าเออ นักเตะแมนยูมันต้องมีนักเตะแบบนี้แหละไม่ใช่ก็ว่าเอะอะอะไรก็แต่บรูโน่ แฟร์นันด์ คิดถึงอะไรก็คิดถึงแต่บรูโน่ แฟร์นันด์มันไม่ใช่ครับซีซั่นต่อไปคุณจะมีบรูโน่ แฟร์นันด์แล้วก็มาริอุส คุนย่าที่ยืนใกล้ๆกันเล่นร่วมกันจับมือไปพร้อมๆกันนะครับหน้าที่หลักๆเลยคือการสร้างโอกาสให้กับทีมเพื่อยิงประตูในขณะเดียวกันข้างหน้าก็จะมีไบรอัน เอ็มเบียโมเป็นเสาหลักของทีมในฐานะกองหน้าหมายเลขเก้าในกรณีที่ว่าซื้อกองหน้าคนใหม่ไม่ได้นะครับถ้าใช้เอ็มเบียโมแล้วสำรองตัวอะไรก็จะเป็นพวกราสมุส ฮอยลุน โจโจเซิร์กซี่มีดาวรุ่งอย่างโอบีผมเชื่อว่าแฟนผีก็น่าจะโอเคแล้วค่อยว่ากันสำหรับในตลาดต่อไปในเรื่องของกองหน้าตัวเป้าคนใหม่กับราคาที่มันใช่จริงๆอย่าไปซื้อแพงโดยที่มันไม่ใช่ต้องเลิกแล้วนะครับต้องเอาคนที่ราคาจับต้องได้เป็นราคาที่มันถูกต้องแล้วก็ตรงกับแท็กติกของรูเบน อาโมริมตรงนี้นะครับ จุดที่สามจุดสุดท้ายครับ ก็คือการทำงานที่น่าจะเป็นไปตามธรรมชาติ กับสิ่งที่โรเบน อโมริมต้องการจริงๆณเวลานี้เราคงไม่สามารถการันตีได้ชัดแล้วก็แน่นอนว่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุดของโรเบน อโมริมคือใครบ้างในแต่ละตำแหน่ง แต่เท่าที่ผ่านมากับการได้เห็นฟอร์มกับบททดสอบของผู้เล่นในแต่ละคนรวมถึงการซื้อตัวผู้เล่นหน้าใหม่ในตอนนี้ มันก็น่าจะเริ่มเห็นน้ำเห็นเนื้อมากขึ้นและว่านี่คือ line-up ที่ดีที่สุดของ โรเบน อโมริมแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นที่จะถึงนี้หลังจากที่ซีซั่นที่แล้วกุนซือชาวโปรตุเกสนี่คือแบบโอ้โหสับสนวุ่นวายอลหม่านไปหมดเลยครับในการจับคนนู้นคนนี้ไปเล่นอยู่ตำแหน่งนั้นนู้นนะครับเพราะว่าคือเขาพยายามที่จะเซตระบบขึ้นมา กุนซือทุกคนต้องมีระบบของตัวเองต้องมีในสิ่งที่จะต้องใช้แล้วค่อยไปจับเอานักเตะมาใช้งานในแต่ละจุดแต่ละบทบาท ซึ่งซีซั่นที่แล้วเราก็คงได้เห็นว่าแมนยูก็จะมีคนที่เล่นได้แบบไม่เป็นไปตามธรรมชาติเล่นได้ดูมันฝืนๆดูมันขัดขัดดูมันไม่ใช่ถึงขนาดในบางครั้งก็ต้องยอมเอาบรูโน่ แฟร์นันด์ถอยต่ำลงมายืนเป็นมิดฟิลด์หมายเลขแปดคู่กับกาซิมิโร่อะไรแบบเนี้ยแล้วมันไม่ใช่ไงคือบรูโน่ แฟร์นันด์มันต้องอยู่ใกล้ๆกับกรอบเขตโทษไอ้จังหวะจับคนของเขามันดีอยู่แล้วครับแต่ ตำแหน่งที่เอื้อคุณภาพให้กับบรูโน่ แฟร์นันด์มากที่สุดคือเพลย์เมเกอร์หมายเลขสิบ และตอนนี้มันได้แล้วนะคือบรูโน่ แฟร์นันด์สำหรับซีซั่นใหม่เขาจะเป็นเพลย์เมเกอร์แบบอิสระ วิ่งไปได้ทุกทิศทุกทางในเวลาเดียวกันเขาจะมีผู้ช่วย หรือตัวสนับสนุนที่ดีพร้อมมากๆเลยนะอย่างมารุสกุนยานะครับข้างหน้าก็จะเป็นทางเอ็มเบียโมนะครับคนที่จะเกิดอุปสรรคที่สุดคืออามัดดิยาโลนะครับที่อาจจะต้องมา เล่นตำแหน่งอื่นอาจจะเป็นวิงแบ็กก็ได้เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับแต่คู่กลางเนี่ยน่าจะเป็น อูกาเต้กับคอบบี้เมนูนะครับส่วนแนวรับนะครับก็จะเป็นพวกแม็กควายเดลิกโยโรลิซามาติเนสคือมันเริ่มที่มีภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นจากสองเกมที่ได้เห็นรูเบนโอริมก็เริ่มที่จะกลับมาในเชิงที่ว่า back to basic แล้ว คือใครถนัดตรงไหนเล่นตรงนั้นเพราะว่าการซื้อตัวครั้งนี้มันก็เป็นการเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดจากซีซั่นที่แล้วทั้งคุนย่าทั้งเอ็มเบียโมนะครับเขาต้องการนักเตะระดับคุณภาพจริงๆที่ยกระดับการเล่นให้กับทีมได้นะครับซึ่ง ภาพรวมของแมนยูน่าจะดูดีขึ้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันอยู่ที่ผลงานในสนามนะฮะแต่ผมก็เชื่อว่า อะไรที่มันดูสเปะสปะดูไม่ชัดเจน จะไม่ได้เห็นแบบนั้นอีกแล้วแต่จะถามว่าจะไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดไหมมันก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของรูเบน อริม แล้วก็ and the gang นะฮะที่เขามีเวลานะครับในการพิสูจน์ตัวเองให้กับแฟนผีได้เห็น ก็เอาใจช่วยทางแมนยูด้วยนะครับคือระดับแมนยูเนี่ยมันไม่ควรจะต้องไปอยู่ท้ายตารางแบบนั้นควรจะขึ้นไปอยู่หัวแถวของตารางเอาใจช่วยทางแฟนผีทุกท่านใน Eka Channel นะครับให้เจอกับฤดูกาลที่ดีสำหรับพวกคุณเองนะครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ